Cash, cash, cash joy.
Kashjoy เรื่องเงินจบไวไว้ใจ Kashjoy สวัสดีครับวันนี้ Kashjoy จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเงินเฟ้อ แล้วเงินเฟ้อคืออะไร เงินเฟ้อคือภาวะที่สินค้าหรือของใช้ปรับราคาขึ้นอย่างต่อเนื่อง สาเหตุของภาวะเงินเฟ้อมี 2 ประเภทคือ เงินเฟ้อที่เกิดจากเศรษฐกิจดี ผู้คนมีกำลังในการใช้จ่ายมากขึ้น มีความต้องการสินค้ามากขึ้น ดังนั้นราคาก็ยิ่งปรับตัวสูงขึ้นตามความต้องการของเรา เงินเฟ้อที่เกิดจากต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น เช่น น้ำมัน ค่าขนส่ง สินค้าหรือบริการ จึงมีการปรับราคาที่สูงยิ่งขึ้น ภาวะเงินเฟ้อของประเทศไทยที่กำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้คือมีต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นนั่นเอง แล้วภาวะเงินเฟ้อดีหรือไม่ ส่วนดีคืออัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น เพราะต้องปรับตามภาวะเงินเฟ้อ ในมุมนี้จะดีต่อนักลงทุน จะมีผลตอบแทนที่สูงขึ้น ส่วนที่ไม่ดีคือ หากมีสินเชื่อผ่อนระยะยาวอยู่ ดอกเบี้ยจะปรับตามเช่นกัน จ่ายค่างวดเท่าเดิม แต่ตัดต้นน้อยลงนั่นเอง แล้วเราต้องจัดการตัวเองอย่างไร 1. ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายให้เหมาะสมกับรายได้ อะไรที่จำเป็นต้องซื้อ คิดก่อนซื้อ ประหยัดได้ก็ประหยัด 2. วางแผนการชำระหนี้ที่มี รีบปิดให้หมด หรือปรับให้น้อยลงมากที่สุด 3. ถ้ากู้ซื้อบ้านอยู่ควรหาสินเชื่อเพื่อรีไฟแนนซ์ใหม่ เพื่อปรับให้อัตราดอกเบี้ยต่ำลงไปสักระยะหนึ่ง 4. วางแผนเงินลงทุนระยะยาว เพื่อชดเชยเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องภาวะเงินเฟ้อ น่าจะได้ความรู้กันพอสมควร และสามารถนำไปปรับใช้กับตัวเองได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เช็คแล้วเงื่อนไขครบถ้วน โทรเลย 1258
Cash, cash, cash joy.